บุย มาคือถือไว้หลายแท้ <laughs> สวัสดีครับ โอ้ยควายงามปานนี้บ่มีไปซื้อบ่แม่นดอกงามครับพี่น้องมีแตาโตมงาม อุ้ยแม่ลูกมีตามงามทีเด็ดวันนี้ อยู่ที่นี่ห้อยเวนิตการพืชผลบุราชธานีฮักแพงแบ่งปันสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านสว่างชาแนลภาพพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายควายงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมพูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดงามอีหลีพี่น้องเนาะแม่ลูกของหอยเวนิพี่น้องเนาะอ้าวมาเปิดคลิปกับควายงามๆของหอยเวนิเปิดพี่น้องเนาะวันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่สิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดตลาดนัด บ้านหนองแกคึกคักอีหลีมีแต่ควายงามผมสิพาพี่พาน้องออกเปิดราคาควายงามกันผู้ใดสนใจอยากได้เลี้ยงอยากเลี้ยงควายงามช่วงนี้เหมาะเลยพี่น้องฟ้าวซื้อฟ้าวหาราคากำลังวิ่งราคากำลังขยับเด้อพี่น้องเด้ออ้าวฟ้าวซื้อฟ้าวหากันควายงามเปิดเปิดกำลังติดต่อโทรศัพท์อยู่เดี๋ยวผมสิเบิ่งรายละเอียดซะก่อนพี่น้องเนาะมีแต่งามพี่น้องเนาะแม่บักใหญ่สูงอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบบวกลบทั้งสองแม่พี่น้องเนาะหนึ่งร้อยสี่สิบบวกทั้งสองแม่เลยเป็นแม่ลูกกันพี่น้องเนาะ แม่ใหญ่นี่ลูกมันตัวใด
นะครับ
หันหันหลังนี่บ่ โอ้หันหน้าเนาะ
แม่น
โอ้พุ่นพุ่นพุ่นพี่น้องนั่นนั่นแม่เพิ่นพี่น้องอ๋อลูกเพิ่นพี่น้อง นั่นแม่ใหญ่ลูกตัวนั้นแม่คือกัน ลูกแม่บ่
ลูกแม่เบิด
ลูกแม่เบิดลูกแม่เบิด แม่ใหญ่เปิดจังได
แม่ใหญ่ตัวนี้เสียวสี่หมื่นห้า
สี่สิบห้าโคมนี่สี่สิบห้าโคมน้อยเท่าไหร่
วัวแต่แม่มันดิ
โอ้แต่แม่บ่สี่สิบห้า
แม่ลูกกันหกหมื่นห้า
โอ้แม่ลูกหกห้าได้พี่น้องเอาเป็นแม่ลูก
ตัวนี้หกหมื่นครับ
หกห้าแม่ลูกชุดนี้หกหมื่นหกห้าหกหมื่นเดี๋ยวผมสิเบิ่งรายละเอียด
มีมีมีลูกกำพร้าอีกตัวหนึ่ง
โอ้นี่ป่ะ
ตัวทั้งก้น
เท่าไหร่
ตัวนั้นหมื่นเจ็ด
สิบเจ็ดเนาะ
ครับ
กำพร้าอีกสิบเจ็ดได้พี่น้องเนาะงามงามสิบกำพร้าเพิ่นพี่น้องกำพร้าเพิ่นก็บ่ธรรมดานี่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 กำลังหมุนมาสิบเจ็ดเป็นแม่สาวน้อยสวยๆพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิไปเบิ่งรายละเอียดเบิ่งแต่ราคาซะก่อนหกห้ากับ หกหมื่นอ่ะมาเบิ่งบานรายละเอียดกับหมื่นเจ็ดอ่ะมาเบิ่งรายละเอียดแม่นี่พี่น้องเนาะ
หกหมื่น
ทั้งทั้งสองตัวบ่ทันได้ผสมไว้บ่แม่ ยังเนาะโอ้ทับไว้แล้ว เอาไปรุ่นเอาเนาะเอาไปรุ่นเอาแม่นี่สูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบเท่าใดได้ สามสิบแปดบวกเด้อพี่น้องเบิ่งต้นโต วงเขาพี่น้องได้ลูกประมาณสองตัวเนาะ สองตัวแล้วพี่น้องเนาะตัวนี้แม่ของตัวนี้หกหมื่นเพิ่นเปิดไว้สองตัวลูกสาวผู้ใดห้อยไว้นี่ ลูกหลอดอยู่เพิ่นบ่ฮู้แต่ว่าลูกหลอดโอ้แต่ว่างามพี่น้อง อุ้ยเบิ่งถ่ายลูกสาวเพิ่นพี่เนี่ยตัวนี้หกหมื่นเด้อพี่น้องสองตัวนี้ทับไว้แล้วหกหมื่นหกสิบห้านี่ลูกสาวของตัวนี้พี่น้องแม่บักใหญ่ร้อยสี่สิบกว่าร้อยสี่สิบสองเพิ่นบอกเบิ่งถ่ายของลูกเพิ่นพี่ปาดควายงามสิบเจ็ดก็บ่ธรรมดา สิบเจ็ดก็บ่ธรรมดานี่เห็นตาถ่ายเพิ่นพี่น้องสิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้เป็นแม่สาวน้อยหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน หกสิบห้าหกหมื่น ชุดนี้ไม่ธรรมดาของหอยเวนิดเพิ่นพี่น้องบุ้ย อ่ะเป็นหมื่นสองห้าร้อยหมื่นสองห้าร้อยเออแสนสองห้าร้อยโอ้ยผมก็ แสนสองห้าร้อย กับสิบเจ็ด หมื่นเจ็ดก็เป็นแสน สี่สองร้อยแสนหนึ่งแสนสี่หมื่นสองร้อยหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวหนึ่งแสนสี่หมื่นสองร้อย ใส่ก่อน
สามหมื่นหาปลายมัน
สิบสามห้าร้อยอุ้ยถ้ายกยกชุดนี่หมื่นสามหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันพี่น้องเนาะหนึ่งแสนห้าหมื่นสามหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันถ้ายกชุดห้าโต จากราคาหนึ่งแสนสี่หมื่นสองเหลืออยู่หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันโอ้ลดให้หลายพี่น้องเนาะ ลดลงมาแล้วยังต่อได้อีกจังหน่อยอยู่ต่อได้จังหน่อยอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นบัน
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามสองเก้า
สามสองเก้า
สามหกศูนย์หนึ่ง
สามหกศูนย์หนึ่งพี่น้อง
หอยเวนิต
ห้อยเวนิตการพืชผลฮักแพงแบ่งปันราคานี้ราคาเกษตรกร จังหน่อยลูกสาวสิบ่ยั่งเลยพี่น้องผมสิกลับมาอีกเทื่อนึงมันสิบ่ยั่งเลยนี่ <laughs> โอเคฝ้าวโทรมาเดี๋ยวบ่ยั่งลูกสาวเพิ่นงามรับประกันความสวยความงาม เวียดกะกวนอยู่แม่ว่าซั่นแต่ว่าให้แนวดีเนาะเป็นตาเอาไปเลี้ยงเด้พี่น้องเป็นตาไปเลี้ยงอย่าเอาไปเวียดเถอะเพิ่นว่าเพราะว่ามันงามให้ลูกนี่สุดยอดทุกตัวพี่น้อง
มีจอย
ให้ลูกสุดตัวสุดยอดทุกตัวพี่น้องลูกเพิ่นตัวนี้สิบเจ็ดพี่น้องอันนี้เป็นแม่เป็นเป็นอ่าเขาเอิ้นว่า ลูกกำพร้า <laughs> ลูกกำพร้ามาแล้วสิบเจ็ดนอกนั้นงามเบิดผมเบิ่งถ่ายมันแล้วพี่น้องสวยหมดทุกตัว สี่อะหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันถ้ายกชุดห้าตัว แม่ทับไว้แล้วทุกตัวเอ้าขอบคุณหลายๆเด้อมันหมานครับผมโอ้เมื่อนี้มาเปิดคลิปกับงัวควายงามเพิ่นพี่น้องควายงามควายนี่ชุดใหญ่ของหอยเวนิชเพิ่นสุดยอดอีหลีพี่น้องหอยเวนิชล่องน้ำขุ่นตะการพืชผลอุบลราชธานีหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันโอ้ห้าพันเอ้าปลาปลาโอ้ยไปไปไป ขายเป็นขายขายเป็นขายไปสั่นจูงไปขายเบิดพร้อมกันสามตัว โอ้บ่ โอ้บ่ อย่างต่อพี่น้องเนาะเพิ่นทักทายมาเบิง ควายแม่จอยๆตะวันลูกงามงามมาเบิงการจ่ายลูกของควายตัวนี้พี่น้องเนาะ กำลังมาเบิงควายไปเลี้ยงบ่
แม่น
เพิ่นมักลูกมันบ่ <laughs> โอ้เพิ่นมักทั้งแม่ทั้งลูก
ทั้งแม่ทั้งลูก
จ่ายลูกดีเนาะ จ่ายลูกดีดีโอ้ลูกเก่าเจริญ เบิ่งการจ่ายลูกลูกเก่าเจริญเพิ่นพี่น้องบู๊ยลูกสาวหน่อยงามงามพี่น้องเนาะ พูดอ่ะเบิ่งรองเท้าเพิ่นสุดยอดเลยรองเท้าเพิ่นสีสันบ่ต้องห่วง โอ้เพิ่นสิแยกเพิ่นมาอยากแยก
เราจะได้คู่กันเพิ่นว่า
โอ
เราให้สองหมื่นสามมันก็บ่ได้แม่มันเขาก็ให้สองกับหมื่นสี่แล้วก็
้ โอ้เฮาอยากได้เท่าไหร่สองหยัง
สองหมื่นแปด
เฮาอยากได้สองแปดสองตัวแม่ลูกสองแปด เอาต่อเอามันงามเป็นตาเอาไปเลี้ยง
ลูกมันมุกเดือ
เอา
เออ
คอดี
แม่มันแม่มันอายุหลายแล้ว
แม่มันได้จักลูกแล้วฮะ
แม่มันเพิ่นว่าสี่ลูก
สี่ลูกอ๋ออุ้ยเขางามเนาะเบิ่งเขาแม่เพิ่นพี่น้องพูดอ่ะเขาเพิ่นพี่น้องเนาะ แต่ว่าจ่ายลูกนี่สุดยอดเลยการจ่ายลูกของแม่เพิ่นพี่น้องเนาะจ่ายลูกสุดยอดเลย
เอาไปทับหลอดอีกเนาะ
เอาไปทับหลอดอีกพัฒนาต่อยอดสองแปด
ก็จะย้อนให้จักพันอยู่ไง
อ่ะ ลองต่อเอา
ขายบ่ท่านได้
อ้าว ขั้นตะลูกแยกเท่าไหร่
ลูกมันก็จะเอา ตัวละสิบสี่เนาะ
สิบสี่ได้เนาะ
ครับหมื่น
ตัวนั้นสิบเจ็ดได้เพิ่นเปิดไว้มันสูสีเขาผุนเด้ <laughs> มันงามความงามดีเนาะงามอีหลีพี่น้องตัวนั้นสิบเจ็ดเราเปิดไว้
ถุงขาถุงอย่างนี้เนาะ
เออโอ้ตัวนั้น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 สิบเจ็ดบนท่อกันบ่เนี่ย
ตาแต้มแก้มจ้ำ
อัตลักษณ์สุดยอดเลยอัตลักษณ์นั่น
ตัวนั้นเปิดสิบเจ็ด
นั่นตัวนั้นตัวนั้นสิบเจ็ดเราเปิดไว้หอยเวนิดแต่ว่าตัวนี้บ่แพ้เขาเด้นี่
ครับ เออบ่แพ้บ่แพ้
บ่แพ้เขาโอเคเลยโอ้แม่จ่ายลูกดีพี่น้องโอ้ยการจ่ายลูกแม่พี่น้อง
พอดีเนาะ
สุดยอดสุดยอด คันร่วมสองแปดถ้าแยกตัวนั้น
ตัวละสิบ
สิบสี่โอ้ตัวละสิบสี่เพิ่นว่าแม่ก็สิบสี่อ้าวขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นไว้ถ้ามีผู้สนใจทางบ้าน
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
สี่หกเจ็ด
สี่หกเจ็ด
สองสองห้าหนึ่งครับ
สองสองห้าหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อผมว่าอนาคตลูกสาวเพิ่นนี่สุดยอดเลยพี่น้องเนาะ
ลูกเก้าเจริญ
ลูกเก่าเจริญการจ่ายลูกของแม่เพิ่นมันก็สิส่งผลถึงพันธุกรรมของลูกเพิ่นคือกันเนาะจ่ายลูกงามพี่น้องเนาะควายชุดนี้โอเคเลยอ้าวขอบคุณหลายๆมันครับผมมาจากไสเลยลืมถามเพิ่น
มาจากวาปีปทุม
วาปีปทุมมหาสารคามพี่น้องเนาะ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆครับผมเป็นควาย เลี้ยงลูกดีพี่น้องเนาะแม่เพิ่นสูงเด้พี่น้องแม่เพิ่นสูงเด้สูงเกือบร้อยสี่สิบบวกลบเลยพี่น้องเนาะเกือบอ้างดีเป็นงูควายจ่ายลูกดีพี่น้องเนาะอ่ะอย่างต่อพี่น้องมาเบิ่งควายงามทางพี่อุ้ย ห้องหอยเอมันสมงามพี่น้องควายงามเพิ่นพี่น้อง
ไปแล้วแม่ถ้าเขาไปซื้อจอยแต่ราคาซ้ำกันก็ขุดยากคือเก่าจ้ะ อันนี้กินเก่ง
ขออนุญาตได้ครับเด้อเพิ่นกำลังต่อ
ได้ได้อาทิตย์นึงแล้วจ้ะ กินเก่ง
เพิ่นกำลังต่อรองควายงาม ให้เพิ่นเบิ่งเสียไปเลี้ยงบ่ครับ โอ้ซื้อกันแล้วโอ้เรียบร้อยล่ะ โอ้ ครับผม
ถ่ายงามงามแล้ว
งามงามอีหลีเพิ่นได้ไปแล้วพี่น้องเนาะควายงามเพิ่นพี่น้อง เป็นแม่สาวงามงามพูดอ่ะโอ้สุดยอดสุดยอด งามอีหลีปล่อยไปเท่าไหร่ลูก
สองหมื่นห้าเจ็ดร้อยจ้ะ
โอ้ยมันคือพ่อซื้อเด้เนาะพ่อซื้อคัก สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย พ่อซื้อคักสุดยอดสุดยอด
แบ่งเพื่อนไปเลี้ยงดีไปเวียดเนาะ
เนาะ แมนแมนเพิ่นควายงามสีสันโอเคเลยพี่น้องเนาะเพิ่นขายไปแล้วพี่น้องเนาะ อ่ะ เพิ่นไปใส่เพิ่นหารอต่อบ่
จ้า
โอ้ยไปหารอต่อ
ไปให้เพื่อน
โอ้ไปเฮ็ดไปเพิ่นอยู่เพิ่นหมานแล้วอ่ะมันหมานครับผมไปเบิ่งทางควายงามทางพุ่นพี่น้องเนาะ อ่ะพายางเลาะจักน้อยพี่น้องเนาะจะเป็นหาควายงามให้พี่น้องได้รับชมกันทางนี้พี่น้องเนาะเป็นสายควายประกวดทางนี้พี่น้องโอ้ยแต่งาม ผมพามาหาควายงามทางพี่พี่น้องป้าด สุดยอดควายงามอยู่ทางนี้พี่น้องเนาะสุดยอดอีหลีพี่น้อง ควายงามทางพี่พี่น้องเนาะมาเบิ่งควายงาม <laughs> สวัสดีลูกขออนุญาตมาลัดคิวบ่าวสุริยาเพิ่น หรือ <laughs> เพิ่นไปแล้วบ่ เพิ่นบ่ทันมาบ่โอ้แล้วแล้ว ผู้อาดำหนึ่งเผือกหนึ่งโอ้ยอ่อนซ่อนเผือกเด่นมากเลยวันนี้สายเผือกเด่นอีหลีพี่น้องมันโตสูงโตงาม แม่สาวหน่อยเสียสายดำก็สวยแต่ว่ามันหน่อยนิดนึงโตหน่อยอยู่เอาไปเลี้ยงต่อยอดเอาพี่น้องเนาะตัวหน่อยเขาเปิดจักบาท
เปิดไว้หมื่นห้าห้าร้อย
สิบห้าหาร้อยเนาะ สายใดฮือ
เก่าเจริญ
ก้าวเจริญโอ้งามพี่น้องงามงามแต่ว่ายังหน่อยอยู่ประมาณจักเดือนลูก หกเดือนแล้วเด้พี่น้องหกเดือนแล้วสายก้าวเจริญสิบห้าห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้ต้นโตหน้าตาอัตลักษณ์กระบาลใหญ่พี่น้องเป็นตาใหญ่ไปหน้าแข้งขาดีเบิดพี่น้องเนาะเอาเบิ่งรายละเอียดเอาพี่น้องเนาะสิบห้าห้าร้อยมาเบิ่งสายเผือกเพิ่นพี่น้องบาทนี้ อุ้ยสายเผือกอ้าวเพิ่นนอนแล้วเพิ่นเมื่อยเพิ่นเมื่อย <laughs> สูงเท่าไหร่เฮ้อลูก
ร้อยสี่สิบบวก
ร้อยสี่สิบบวกลบสายใด
ลูกโตตัวลูกโป่งเมืองเพชรอะ
โก้เมืองเพชรบุ้ยผมอ่อนซ่อนควายงามเผือกสวย บ่เป็นเพิ่นเข้าประกวดแล้วบ่ดิ <laughs> งามเนาะ
สนามหนึ่งแล้ว
แน่ผ่านสนามหนึ่งแล้วเสือเลยว่าเป็นสายประกวดเพราะว่าสวยมากพี่น้องเนาะสวยมากเบิ้งแข้งขาตนโตเพิ่นพี่น้องสูงร้อยสี่สิบบวกลบเพิ่นนะงามอีหลีพี่น้องเนาะเปิดไว้
เจ็ดหมื่นเก้าพัน
เจ็ดเก้าเด้อพี่น้องเจ็ดหมื่นกับเก้าพันเป็นสายประกวดงามงามเป็นแม่สาวงามอีหลีพี่น้องเนาะพูดอ่ะ ผู้หนึงเพิ่นไปอันเฮ็ดใบบ่ <laughs> แม่นว่าไปเฮ็ดใบขายบ่
ไปเบิ้งควาย
โอ้ไปเบิ่งอยู่ผู้หนึงเพิ่นผู้จูงเพิ่นซอยเพิ่นไปเบิ่งควายอยู่เพิ่นว่างามรับประกันความสวยความงามตัวจริงสวยมากพี่น้องโตจริงงามอีหลีพี่น้องเนาะเจ็ดสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้สิบห้าห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าสายเผือกสวยมากพี่น้องเนาะอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์ศูนย์สองห้า
ศูนย์ศูนย์สองห้าผู้ใดอยากได้สายเผือกไปพัฒนาโตนี่ตอบโจทย์ได้พี่น้องเนาะเอาไปพัฒนาต่อยอดได้เป็นแม่คอกแม่ค่ายแม่พันธุ์สายพัฒนาสายเผือกงามเอาไปใส่พอดังๆอันนี้สายโก้เมืองเพชรเด้อพี่น้องโก้เมืองเพชรเอาไปใส่สายดังๆเพิ่นสุดยอดเลย ดาวเด่นวันนี้คือตัวนี้พี่น้องเนาะสายเผือกเอาขอบคุณหลายๆลูกมันๆครับผม มาเบิงเผือกหน่อยอันนี้เผือกน้อยลงมาพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังเบิง <laughs> ขออนุญาตด้วยครับเด้อผู้น้อยพ่อพันธุ์สายเผือก เปิดจักบาทครับนี่
สองหมื่นห้าพันบาท
สองหมื่นกับห้าพันบาทเป็นตัวผู้น้อยพี่น้องเนาะเอาไปเป็นพอคอกพอข่ายพอพันธุ์โอเคเลย มานแล้วบ่เฮ้ามานแล้วบ่มานแล้วบ่โอ้ได้ขายแล้วโอเค อ้าวเพิ่นมาจากอาสามารถได้นี่อาจสามารถร้อยเอ็ดเฮา สูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบเท่าไหร่คือ
ร้อยยี่สิบสี่
ร้อยยี่สิบสี่เพิ่นวัดไว้แล้วพี่น้องเขางามเขาแก้วเล็บแก้ว
ขาใหญ่
ขาใหญ่แล้วก็เล็บงามเนาะ บักพร้าวได้เลยเนาะ ย่านย่างสิไปต่อดอยอดได้พี่น้องอันนี้คือสาย
เพราะว่าท้ายยังสูง
พ่อพันธุ์ได้เลยพี่น้องเนาะสายพ่อพันธุ์ได้เลยสำหรับ อ่าสายเผือกโอ้เขางามพี่น้องเขางามงามเปิดดีดีพี่น้องเนาะเขางามครับพี่น้องบ่ทันจับเหลี่ยมเลยเนาะ
แม่นค่ะ
ยังบ่ทันจับเออจะเข้าเก้าเดือนพี่น้องเนาะเปิดไว้เท่าไหร่กันล่ะทบทวน
หมื่นห้าพันบาท
สองหมื่นห้าพัน บาทราคาหน้าต่อรอง
ห้าสิบกิโล
ส่งฟรีทั่วอีสาน <laughs> โอเคเลยเนาะทั่วอีสานได้เลยพี่น้องเนาะอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
สี่เก้าสี่หนึ่ง
สี่เก้าสี่หนึ่งอุ้ยพี่น้องเพิ่นมาจากบัวขาวกาฬสินธุ์นี่เนาะ บัวขาวกาฬสินธุ์พี่น้องเนาะสุดยอดสุดยอดขอบคุณหลายๆมันครับผมเป็นพ่อพันธุ์สายเผือกได้พี่น้องเนาะอนาคตสองห้าเพิ่นเปิดไว้เบาๆต่อรองได้อีกพี่น้อง โอเคครับผม เบิ่งบรรยากาศป้าด ถ่ายรถหอยหมูขึ้นมาโผล่แต่บานยักษ์ เพื่อนเอายางมาผูกไว้ทางพี่พี่น้องเนาะเป็นควายงามหลายหลายพี่น้องเนาะควายงามวันนี้สายสวยงามเยอะมากเลยพี่น้องเนาะ โอ้ยสุดยอด คนกำลังเบิงควายงามพี่น้องเนาะคนกำลังชมควายสวยควายงามเพิ่นพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังเอาไปเลี้ยงคนกำลัง หาควายเข้าคอกเข้าฟาร์มเข้าเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้เพิ่นคือเบิงคัก <laughs> โอ้ยเบิงคักเนาะ
ลูกเบิ่งว่ามัน
เจ้าบาทของเขาเปิดไว้
สองเก้าครับ
สองเก่าเนาะ ซ้ายใดฮึ
เป็นลูกสร้างครับลูก
สร้างจะสร้างอุดร
สร้างอุดรครับ
อู้สร้างอุดรพี่น้องเบิงแข้งขาตัวตัวสร้างอุดรบ่ต้องห่วงมันสิสูงไปหนาเด้นี่เนาะ
สูงไปหนากล้วยหน่อย
พอเพิ่นสูงแห้งสูงที่สุดในประเทศไทยพอเพิ่นพี่น้องหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดแต่ว่าลูกเพิ่นนี่เพิ่งได้หนึ่งร้อยยี่สิบเกือบหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแล้วเนาะเกือบได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าแล้วพี่น้องโดยประมาณ
ครับครับแมนแมนแมน ประมาณนั้นประมาณนั้น
โอเคเลยลูกสาวเพิ่นเปิดไว้สองเก้าบ่ หรือเท่าไหร่ก่อน
สองเก้าสองเก้า
สองเก้าได้เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะเบิ่งถ่ายเอาไปเลยเบิ่งถ่ายเบิ่งต้นโตเพิ่นควายสายสร้างอุดรสูงนี่พี่น้องโครงสร้างสุดยอดเลยพี่น้องอันนี้ใหญ่ไปหน่ะโอ้ยืนเท่ขึ้นเนาะ
ยืนงาม
อีหล่างามครับโอ้หล่อมากก็สวยมากพี่น้องเนาะยืนดีเชื่องเชื่องหูหูเนาะสองเก้าเอาขออนุญาตเบอร์โทรลูก
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งห้าสองสอง
หนึ่งห้าสองสอง
หกศูนย์หก
หกศูนย์หกพี่น้องผู้ใดอยากได้ควายเลี้ยงสายพัฒนาสายช้างอุดรสายใหญ่พี่น้องเนาะตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลยสองเก้าต่อรองเอาสิใหญ่ไปหนาพี่น้องควายแนวใหญ่ไปหนา
ขาแข้งกันใหญ่วะ
ขาแข็งใหญ่โอเคเลยอ้าวขอบคุณหลายๆลูกกันมานครับผม กำลังมาเบิ่งควายงามมื้อนี้ควายงามหลายพี่น้องเนาะรับรองเลยสายประกวดอยู่แถวนี้พี่น้องปีแต่ควายงามเพิ่นวันนี้สุดยอดพี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังต่อรอง <laughs> ขออนุญาตลูกเปิดไว้จักบาทของเฮา
เปิดไว้สามหมื่นห้าครับ
สามสิบห้าโอ้ควายงามเพิ่นพี่น้องเนาะแข้งขามาคือโพดเถอะเนาะบักพร้าวเพิ่นเนาะลูกเจ้าทองสุกเนาะเบิ่งบักพร้าวเพิ่นพี่น้องอัตลักษณ์เพิ่นสุดยอดเลยพี่น้องเนาะแข้งขาใหญ่ครับใหญ่ไปหนากระบาลดีเนาะมีขวัญมงคลพุ่นน่ะเขาเปิดกว้างดีดีพี่น้องเนาะ สามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้สูงร้อยเกือบร้อยสามสิบได้เนาะ ร้อยสามสิบเอ็ดเลยเด้พี่น้องร้อยสามสิบเอ็ดบวกลบเลยพี่น้องพุ่นน่ะใหญ่ งาม สามสิบห้าเนาะลูกเนาะสามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้เนาะโอเคเลยอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ศูนย์ แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์สองเจ็ด
ศูนย์สองเจ็ด หนึ่งหนึ่งแปดหกเด้อพี่น้องสามสิบห้าเด้อมาเบิ่งควายงามไปเลี้ยงพี่น้องเนาะเอาควายสายพัฒนาไปเลี้ยงเป็นควายหน่อยงามพี่น้องเนาะควายหน่อยงามเป็นแม่สาวหน่อยงามๆพี่น้องเนาะเบิ่งเอา สุดยอดสุดยอดพี่น้องเนาะสูงร้อยสามสิบเอ็ด เพิ่นวัดแล้วแข้งขาเนาะดาวจุดเด่นคือแข้งขาใหญ่พี่น้องควายตัวนี้ใหญ่ไปหนาพี่น้องเนาะใหญ่ไปหนาเลย ผู้ด่าแม่เพิ่นสูงร้อยสี่สิบเจ็ดแต่ว่าเพิ่นนี่รับรองว่าเหนือแม่เนาะโอเคเลย อ่ะขอบคุณหลายๆลูกมันมาครับผมมาทางพี่พี่น้องเนาะมาทาง ไปไปไปคว้างงัวไปตะยานงัวไปตะยาน <laughs> งัวไปตะยานว่าสัตว์เพิ่นว่า มาเบิ่งสายเผือก มาแล้วบ่ห้อยหมู
คนเบิ่งตอนไทยเนี่ยมันคนเบิ่งเจ็ดแปดหมื่นคนหมดเลย
ใส่ก่อน
บอกว่าคนก็เบิ่งอยู่นี่ล่ะบ่ได้ทายมันเบียร์
บ่
อืม
อ่ะ
บ่เบียร์เด้ทายคนเบิ่งดีแต่ว่าเฮาบ่ได้สนใจว่าสิเอาเงินบ่เอาเงินเนาะ
มาแล้วบ่ มาแล้วบ่
บ่ให้ก็บ่เอามากบ่ให้ก็บ่เอาบ่
เออโอเค
ขายขายกล้วยน้อยตัวนึงให้พ่อเราไปเลี้ยง
โอ้เพิ่นเอาไปแล้วตัวหนึ่ง
แม่นยังแผนกกล้วยตัวนึงก็ซื้อตัวนี้ซื้อตัวนี้เด้อาจารย์
โอ้ บ่
แม่น
อุ้ยมาคือได้ควายงามแต่บาดนี้
ซื้อตัวเขา
ควายงามอีหลีพี่น้องตัวนี้อุ้ยสุดยอดสุดยอดควายงามของห้อยหมูห้อยเอกเพิ่นพี่น้องเนาะ
ลูกไข่มุกขาวเด้กล้วย
ไข่มุกขาว
กล้วยมาท่านพ่อสองปีแต่กล้วยมันสิบหกสิบเจ็ดเดือน
อู้ โอ้งามอีหลีพี่น้องเนาะ
แถวแน่นๆนี่นี่
บ่
แม่นค่อยแปดหมื่นมันขายว่าอะไรอยู่นี่
แข้งขาดีครับเนาะสุดยอดเลย
อืม
เบิ่งพี่น้องเบิ่งแข้งขาของห้อยหมูพี่น้อง อุ้ยสุดยอดพี่น้องเนาะเบิ่งควายงามเพิ่นพี่น้องเนาะ สุดยอดควายงามสายเผือก
สูงร้อยสี่กว่าหมดเลย
ไข่มุกขาวเนาะสายเผือกเนาะไข่มุกขาวพี่น้องร้อยสี่อย่างเหรอ สี่สิบหกอุ้ยยาวอ่ะล่ะต้นโตเพิ่นเป็นแม่สาว
สูงเลยมันสูงกว่าโดดเบี้ยว
พร้อมผสมพี่น้องเนาะสุดยอดเลยพี่น้องเนาะ
เออตะกี้เขาจะซื้อกันสามแสนก็บ่ได้สู้มันหรอก
แม่นแล้วแม่นอยู่
แต่ว่าก็สิขายเรื่ออาจารย์นี่
ขายเท่าไหร่บาทนี่เปิดไว้
เปิดไปแสนสอง
สิบสองเนาะเปิดไว้สิบสองตัวนี้เปิดไว้สิบสองพี่น้อง
แม่น บ่หมดเนี่ย
บ่เอาเบิด
แม่น
ต่อรองเอา
ต่อมาต่อรองให้
ต่อได้ต่อมาเบิ่งให้เท่าไหร่เพิ่นว่าโอ้เบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องเนาะ
แปดหมื่นแปดหมื่นสองร้อย
โอ้เปิดเมื่อเปิดแปดหมื่นนี้ไปบ่ได้
แปดหมื่นสองร้อย ให้แปดหมื่นแล้วก็ ให้แปดหมื่นแต่ว่า แต่ว่าเอาไปกินเบียร์สองร้อยพ่อว่าเอาคนได้ให้
สุดยอดสุดยอดพี่น้องเนาะ ควายงามเพิ่นสิบสองเพิ่นเปิดไว้เนาะ
ขายไม่ได้เนาะซื้อหลายกันหน่อยเนาะ
ซื้อมาหลายแล้วว่าท่านขายบ่ได้เพิ่นว่าแต่ว่างามเนาะงามอีหลี โอ้ยกำลังมาพี่น้องควายกำลังมางาม ควายงามกำลังมาพี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่งแข้งขาต้นโตมาเบิ่งถ่ายเพิ่นอีกเทื่อนึงพี่น้องเนาะเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องเนาะ โอ้ยสุดยอดสุดยอด
กล้วยน้อยไงแม่อาจารย์ดูเบี้ยวดีดีเขา
งามเนาะถ่ายงามเนาะสุดยอดอีหลีของเพิ่นพี่น้องเนาะ
หัวไง หัวไงหัวงามแม่น
กระบาลใหญ่ ไข่หมูขาวสายเพิ่นอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรหอยหมู
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดสี่แปด
แปดสี่แปด
ศูนย์หนึ่งสามแปด
ศูนย์หนึ่งสามแปด
อยากได้กิ้งกลางมาเลย
กิ่งกลางมาเลยต่อได้ให้มาเบิง
ไปประกวดเยอะดิดิแต่งไปประกวดเยอะเดี๋ยวกล้วยตัวนี้มันประกวดได้บ่ล่ะ
ห้อยหมู เนาะ ประกวดได้ได้ห้อยหมูมันส่งโค้งสร้างเพิ่นได้แล้วก็ได้เบิดทุกอย่างเลย
เข้าไปกับว่าปันไดดอกเว้ยไปเบิ้ง
เนาะแม่นอยู่โอเคเลย
เอาสายตาเขานี่ละ
เนาะสายตาเอาเบิงนี่เนาะ ยืนกับงามท่าดีอันนี้คือควายงามเพิ่นนี่พี่น้องควายงามเพิ่นสายเผือกของห้อยหมูสิบสองบ่หรือสิบสี่
สิบสอง
สิบสองเด้อเพิ่นเปิดไว้พี่น้องหนึ่งแสนสองหมื่นเพิ่นเปิดไว้พี่น้องงามของเพิ่นนี่พี่น้องอู้
นี่มันขายหันละกันต่อร่องกันกับมัก
สุดยอดสุดยอดต่อรองมาเบิ่งเพิ่นว่าให้ราคามาเบิ่งเพิ่นว่าเนาะอ่ะขอบคุณหลายๆเด้อห้อยหมูเด้อขอบคุณหลายๆหมานครับผม ห้อยหมูเสียหมูเพิ่นจากร้อยเอ็ดเพิ่นพี่น้องเนาะ
เลยเด้อ
งามอีหลีพี่น้องพูดนะงามงามงามเอาเบอร์โทรห้อยเอกไว้ก่อน
ศูนย์แปดศูนย์ครับอาจารย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดห้าเจ็ดครับ
เจ็ดห้าเจ็ด
เจ็ดเก้าสามเจ็ดครับ
เจ็ดเก้าสามเจ็ดห้อยหมูจากร้อยเอ็ดเพิ่นคือกันสิบสองเด้อเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะโอเคขอบคุณหลายๆหมานครับผมงามของเพิ่นพี่น้องเนาะ แม่ลูกบ่พอของเฮา
แม่ลูกครับ
เปิดจังไดครับ
เจ็ดหมื่นครับ
อยากได้เจ็ดหมื่นนี่บ่ลูกเพิ่น
งานครับ
ลูกสาวเพิ่นเนาะลูกสาวงามงาม อุ้ยแม่เพิ่นใหญ่สูงร้อยสี่สิบเจ็ดได้บ่ เพิ่นวัดแล้วบ่
ว่าสูงร้อยสี่ห้านี่ละ
อุ้ยสี่สิบห้าเนาะเกือบร้อยสี่สิบใหญ่ได้ลูกประมาณลูกลูกลูก
สามเดือน
ลูกเพิ่นแม่จักโตแล้ว
ในลูกสองครับ
ลูกสองเนาะลูกสองแล้วพี่น้องเนาะ อุ้ยใหญ่เป็นแม่ใหญ่เป็นควายแม่ใหญ่พี่น้องเป็นควายสายพัฒนา ควายใหญ่เพิ่นพี่น้องแต่ว่าลูกสาวเพิ่นสุดยอดเลยลูกสาวเพิ่นพี่น้องเนาะลูกสาวสวยครับพี่น้องเนาะกำลังอยากกินนมเบิ่งเขา อันนี้ควายงามเขาคันซ้อนพี่น้องเขาเอิ้นเขาคันซ้อนงามงามพี่น้องแข้งขาตนโตเปิดไว้เจ็ดบ่
เจ็ดหมื่นครับ
เจ็ดหมื่นเด้อเพิ่นไว้เปิดไว้พี่น้องเนาะ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้เด้อเป็นควายสายพัฒนาเพิ่นแม่ลูกลูกแม่ลูกงามเจ็ดหมื่นเพิ่นมีเบอร์โทรบ่พอขออนุญาต
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
หนึ่งสองห้า
หนึ่งสองห้า
สามศูนย์เก้าเจ็ด
สามศูนย์เก้าเจ็ดมาจาก
อุดรฟาร์มครับ
อุดรฟาร์มเด้อพี่น้องอู้สุดยอดสุดยอดอุดรฟาร์มโพชัยร้อยเอ็ดเฮา
โอ้ใช่ครับ
เจ็ดหมื่นเพิ่นเปิดไว้แม่ลูกอ่ะมันมานครับผม
ครับผม
อ่ะมาเบิ่งควายงามอีกตัวนึง อันนี้ ไปประกวดมาบ่ครับ <laughs> เพิ่นไปประกวดมาเป็นแม่สาวหน่อยงามงามพี่น้องต้นโตไปอาบน้ำมา
หลายแล้วล่ะ
เออทายหลายแล้วเพิ่นว่าสูงร้อยสี่สิบบวกลบเลยเพิ่นเปิดไว้ เท่าไหร่จักหมื่นก่อนล่ะเฮ้อ สี่สิบสามเด้อเพิ่นเปิดไว้สี่หมื่นสามพันเป็นแม่สาวงามพี่น้องเนาะถ่ายเพิ่นงามครับพี่น้องเนาะถ่ายงามต้นโตดีสี่สิบสามสายดังเลยพี่น้องนี่เป็นสายดังสายดังงามอีหลีพี่น้องเนาะ อืม ถ่ายดีถ่ายดีพี่น้องเนาะ งามงาม อัตลักษณ์ได้พี่น้องอัตลักษณ์ควายได้เลยพี่น้องเนาะสี่สิบสามเพิ่นเปิดไว้เนาะพี่น้องเนาะอัตลักษณ์ได้เลยพี่น้องเนาะ <laughs> เออเบอร์พี่น้องเนาะบ่ฮู้ว่า บ่ฮู้ว่าเพิ่นมีเบอร์โทรบ่ พอขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หกสองหนึ่ง
หกสองหนึ่ง
แปดหกหนึ่งเก้า
แปดหกหนึ่งเก้าเนาะผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองได้ควายงามเพิ่นพี่น้องเบิ่งเล็บเพิ่นเล็บนางฟ้าอุ้ยเล็บงามสุดยอดเลยเล็บเพิ่นพี่น้องเนาะบักพร้าวเพิ่นอัตลักษณ์ได้เลยเอาขอบคุณหลายๆหมันครับผมสี่สิบสามเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง สี่หมื่นสามพัน งามควายงามเพิ่นพี่น้องเนาะอ่ะมื้อนี้มีแต่ควายงามพี่น้องเนาะบ่ฮู้ว่าผู้ใหญ่ของเพิ่นของผู้ใดพี่น้องผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ของเพิ่นผู้ใดเพิ่นมาผูกไว้ใหญ่ๆพี่น้องผู้ใหญ่เพิ่น บักผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องอุ้ยควายใหญ่ควายหยาดเพิ่นพี่น้อง ยักษ์ใหญ่พี่น้องเนาะสุดยอดสุดยอดยักษ์ใหญ่
พ่อบอกครับ
สุดยอดเลยเนาะใหญ่อีหลีพี่น้องป้า
อันนี้ อันนี้ลูกกล้วยบ้านผมครับ
โอ้เปิดไว้จังไหนครับนี่
เอาสิบหมื่นครับ
เปิดไว้หนึ่งเต็มเนาะหนึ่งแสนเต็มเพิ่นเปิดไว้อุ้ยมาเบิ่งควายใหญ่พี่น้องเนาะ
ครับครับ ครับ ลูกกล้วยนี่ครับนี่พ่อแม่นพ่อกล้วย
ซื้อ ซื้อ ซื้อว่าจังไหน
เอ่อลูกลูกเพชรเจริญครับบ่ได้ตั้งซื้อ
เพิ่นตั้งซื้อแล้วบ่ ลูกของเพชรเจริญบ่ท่านได้ตั้งซื้อเอาไปตั้งเอาเองผู้ใดอยากเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อขายตั้งเอาเองแต่ว่าสุดยอดควายใหญ่พี่น้องเนาะวันนี้สุดยอดอีหลี
ครับ อายุสามปี
สามปีเนาะ
ครับ
สามปีอายุสามปีพ่อบอกไงเบิ้งหน้าตาตนโตเพิ่นพี่น้อง
อีหลาไป
เบิ้งหน้าเขาเพิ่นบักเก้านิ้วพี่น้องเนาะเก้านิ้วหน้าเขาเก้านิ้วสูงร้อย
ร้อย
หกกว่า
หกสิบบวกลบครับประมาณ
หกสิบกว่าเนาะหกสิบกว่าพี่น้องเนาะสูงพี่น้องสูงใหญ่แข้งขาผมทายแน่ล่ะล่ะเอาเปิดไว้หนึ่งเต็มพี่น้องเนาะหนึ่งแสนเต็มเอาไปเป็นพอขอกพอขายพอพัน
ครับประมาณ ประมาณบ่ได้วัด ครับครับ ครับลดได้อยี่ดอก
ลดได้จักน้อยต่อรองเอาเพิ่นมาจากอำนาจเด้เนาะ
อ่าพนมไพรครับ
โอ้พนมไพรโอ้ยหลงเพิ่นโทษโทษโทษหลงเพิ่นหลงเพิ่นเพิ่นมาจากพนมไพรร้อยเอ็ดเท่าเด้พี่น้องเนาะอ่ะ โอเคเลยควายงามเพิ่นพอบักใหญ่ทายถ้ำให้เบิง
สนใจโทรได้เลย
ผู้ใดสนใจฝ้าวโทรมาเอาขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามสี่ห้า
สามสี่ห้า
เก้าสองสองแปด
เก้าสองสองแปดเอาควายใหญ่
ซื้อกำท่อนครับ
กำทอนเนาะ
ครับผม
เออกำทอนผู้ใดสนใจเอาไปเขาข้อเขาฟ้ามเอาเป็นพอคอกพอข่ายพอพันตัวนี้ตอบโจทย์ได้สายดังด้วย
พนมไพร ยังบ่ทันเต็มไว้เด้อ
บ่ท่านบ่ท่านเต็มไว้
กล้วยนี่บ่ทันเต็มไว้ครับ
มันสีใหญ่ไปน่ะ
ครับยังสิใหญ่ไปหนาอยู่
โอเค โอเคเลยเนาะ
ข้อยังบ่ทันได้เต็มเลยครับ
เนาะข้อบ่ได้เต็มแต่ว่าสุดยอดละควายงามเพิ่นควายใหญ่ตนโตได้เลย
ครับครับกำลังสิออกสอดข้อ
แข้งขาได้เบิดเนาะได้เบิดเป็นพอขอบพอข่ายพอพันไข่ดีปลายเครื่องดำ
ครับครับ ครับ
ปลายไข่ดำสุดยอดเลยพี่น้องเนาะ
ครับไข่เสมอกันดี
เสมอกันใครเสมอกันสุดยอดเลยอ่ะขอบคุณหลายๆหมานครับผมหนึ่งแสนเต็มทบทวนเบอร์โทรอีกทีหนึ่ง
ครับผมครับ ครับศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามสี่ห้า
สามสี่ห้า
เก้าสองสองแปด
เก้าสองสองแปดควายอยู่พนมไพรร้อยเอ็ดเท่าพี่น้องเนาะเอาไปตั้งซื้อเอาเองแต่ว่า
ครับ ครับ
อ่าพอเพิ่นนี่อย่างก็จะเพชร
เพชรเจริญครับ
เพชรเจริญเด้อพอเพิ่นเด้อเพชรเจริญเด้อพี่น้องเนาะอ่ะขอบคุณหลายๆหมานครับผม
ครับผมครับ
ครับมื้อนี้สำหรับบ้านสว่างงัวแช่แนวผ้าผีผ้าน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านน้องแกตลาดชมพูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดคลิปเดียวประมาณนี้ก่อนพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจะมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยด้วยเบิดหนีเบิดสินน้ำกันสวัสดีครับ